นะอันนี้ก็เป็นผลตรวจนะเหมือนราชโองการฮ่องเต้เลยนะ นะ เปิดมาดูปุ๊บอ่านราชโองการ คือปัจจุบันคนเราเนี่ยเวลามึนหัวปวดหัวเนี่ยโอเคไปสแกนสมองอันนี้ก็โอเคบางคนก็อาจจะอาการไม่หายเป็นเรื้อรังนะครับไปสแกนสมองก็โอเคนะ ทีเนี้ยก็เวลาผลสแกนออกมาเนี่ยมันก็จะมีอ่านนิดนึงคือต้องบอกกันว่าพอผู้สูงอายุเนี่ยหลังอายุสัก 65-70 เนี่ย พอไปสแกนสมองละเอียดโดยเฉพาะแบบเป็น MRI รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะเริ่มเห็นว่า เนื้อสมองบางจุดเนี่ยมันเริ่มมีการเสื่อมหรือถดถอยไปได้นะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไอ้สแกนแบบรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะเห็นพวกนี้ได้ชัด คือมันจะชัดในระดับที่คือมองผ่านๆแล้วก็เห็นนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ว่า เห็นจุดๆในเนื้อสมองนะครับเช่นโอเคเขาก็อ่านมาว่ามันมีจุดๆในเนื้อสมองซึ่งไอ้จุดๆในเนื้อสมองเนี่ยมันอาจต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันเป็นตำแหน่งของ หลอดเลือดฝอยตามที่โรคทั่วๆไปน่าจะเป็นหรือมันเป็นตามอายุ นะครับมันสามารถเป็นได้ตามอายุเป็นทั้งความดันขึ้นขึ้นลงๆพวกนี้มันมีผลคนที่เป็นความดันสูงหรือบางคนแม้กระทั่งความดันต่ำเพราะว่ากินยาความดันเยอะเกินไปนะครับสมองมันบางตำแหน่งมันจะเริ่มมีจุดๆพวกนี้ขึ้นได้หรือคนที่เป็นเบาหวานไขมัน พวกนี้นะครับมันก็จะมีจุดๆในเนื้อสมองเยอะกว่าคนปกติที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับแต่ของคุณแม่เนี่ยดูแล้วหนึ่งมันไม่ได้เยอะนะอันที่สองคือมันขึ้นในตำแหน่งที่มันอาจจะเกิดเป็น ง่ายๆคือเป็นไปตามอายุนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวหลอดเลือดที่ตีบนะครับถ้ามีหลอดเลือดตรงไหนที่ตีบนะ แล้วหลังจากตัวหลอดเลือดที่ตีบเนี่ยมันมีจุดๆพวกนี้เกิดจากการที่หลอดเลือดตรงนั้นเนี่ยมันตีบเยอะแล้วมันขาดเลือดอย่างเงี้ยครับอันนี้ถือว่าหลอดเลือดตรงนั้นเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับส่วนหลอดเลือดที่เขาอ่านมาว่ามันมีอาจจะมี เล็กบ้างหรือว่าบางอย่างมันอาจจะหลอดเลือดบางอย่างมันเล็กหรือมันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะ เวลาเขา ถ่ายภาพมันอาจจะไม่เห็นเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะเจอได้ในคนปกติที่เวลาหลอดเลือดมันเขาเรียกว่าคือบางคนหลอดเลือดมันจะไม่ครบ ตำแหน่งที่มันเชื่อมโยงกันนะครับนะซึ่งก็ มันไม่ได้ผิดปกติเพราะว่ามันไม่ได้มีรอยขาดเลือดจากจุดตรงนั้นที่มีปัญหานะครับฉะนั้นของเราเนี่ยถือว่าผลสแกนสมองเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ ปกติตามอายุนะครับการที่เจอจุดก็ต้องมาหาโรคประจำตัวอีกทีนึงว่าเราเป็นความดันไขมันเบาหวานสูบบุหรี่เป็นโรคหัวใจนอนกรนน้ำหนักเกินหรือเปล่านะครับนะ โอเคสรุปผลตรวจสแกนสมองก็ ถือว่าไม่ได้มีรอยขาดเลือดที่เป็นโรคหลอดเลือดตีบนะก็คือมันเป็นรอยตามอายุนั่นเองโอเค รับราชโองการได้